อาเซียนลุกเป็นไฟ บีจี ปทุมยูไนเต็ดโดนแข้งเมลเบิร์นซิตี้หยามศักดิ์ศรี เจชนาธิปสรงกระสินธ์กลายเป็นส่วนเกินของฟรอนตาเร่ ลีโอเชียงรายยูไนเต็ดรวมใจหวังซิวชัย ครั้งแรกในศึกฟุตบอล เอ เอฟซีแชมเปี้ยนส์ลีกทั้งหมดนี้อยู่ในคุยแป๊บเรื่องบอล อี พี นี้ก่อนจะไปติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ตัวผมด้วยนะครับ ควันหลงของศึกฟุตบอล เอ เอฟซีแชมเปี้ยนส์ลีก สองพันยี่สิบสอง รอบแบ่งกลุ่มครับ กลุ่ม G นัดที่ ห้า เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ เป็นการเจอกันระหว่าง บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับ ซึ่งเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม G นะครับ ลงสนามพบกับรองจ่าฝูงเมลเบิร์นซิตี้จากออสเตรเลียครับ ซึ่งโดยรูปเกมเกมนี้นะครับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดมีโอกาสลุ้นทำประตูหลายต่อหลายครั้งครับ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ จนช่วงท้ายเกมครับ มีจังหวะดราม่าเกิดขึ้นในนาทีที่ แปดสิบห้า หลังจากที่รอสตินกริฟฟินครับกองหลังของเมลเบิร์นซิตี้ครับไปผลักวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญกองกลางของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดก่อนที่จะพยายามเตะบอลอัดเจ้ายิมนะครับ แต่ว่าโดนดิโก้หลุยส์ซานโตมาบล็อกไว้ได้ทันนะครับ ก่อนที่จะเป็นสารัชอยู่เย็นครับกองกลางจอมบู๊ของทีมนะครับ เข้ามาเบรกในจังหวะดังกล่าวอีกคนนะครับ จนทำให้ผู้ตัดสินต้องแจกใบเหลืองให้กับกริฟฟินไปนะครับ แต่สถานการณ์ไม่ได้จบลงแค่นั้นนะครับ เมื่อแนวรับวัย สามสิบสี่ ปีของเมลเบิร์นซิตี้ครับ เอามือมาป้องแล้วก็กำบังไว้เหนือตานะครับ เป็นการแสดงการเหยียดหยามนักเตะไทยนะครับ อย่างสารัชอยู่เย็น แล้วก็วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญที่อยู่ใกล้ๆ เป็นการบอกไปในนะครับว่านักเตะทั้งสองคนเป็นนักเตะรูปร่างที่ตัวเล็กนั่นเองนะครับ จนกลายเป็นประเด็นที่เดือดร้อนนะครับ จนหลายคนลืมไปว่าเกมนี้เสมอกันมาศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ โดยแฟนฟุตบอลไทยนะครับ ทั้งแฟนบอลของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดหรือว่าแฟนบอลทั่วไปเนี่ยก็ไม่ยอมรับพฤติกรรมแบบนี้นะครับ เพราะว่าเป็นการย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นคนไทยครับ แล้วก็ทำให้แฟนบอลหลายคนนะครับเข้าไปถล่มคอมเมนต์ แล้วก็ แสดงความคิดเห็นนะครับในแฟนเพจสโมสรเมลเบิร์นซิตี้ชนิดเดือดดาลกันแบบสุดๆกันไปเลยครับ นอกจากนี้ยังมีการประณามการทำนะครับของทางกริฟฟินนะครับว่าไม่มีความเป็นมืออาชีพ แล้วก็ทัศนคติไม่ดีเป็นการเหยียดหยาม แล้วก็ไม่ให้ คนไทยเนี่ย ที่เป็นเจ้าภาพนะครับได้ ยอมรับจุดนี้ได้นะครับ ซึ่ง ก็ต้องทำให้ดาวเตะรายนี้เนี่ยโดนกระหน่ำในโลกโซเชียลเลยนะครับบางคนนะครับคอมเมนต์ว่าให้ เอ เอฟ ซี นะครับจัดการกับเหตุการณ์แบบนี้นะครับโดยเฉพาะเรื่องการเหยียดเชื้อชาติหรือเหยียดผิวแล้วก็ร่างกายเพราะว่าไม่อยากให้พฤติกรรมแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะครับอย่างที่คนคงทราบดีว่าทั่วโลกเนี่ยเขาพยายามมีแคมเปญต่างๆนะครับไม่ให้การเหยียดหยามซึ่งกันและกันนะครับในวงการกีฬาเพื่อเป็นจุดเริ่มต้นนะครับในวงกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับแต่การที่รัสตินกริฟฟินมาทำแบบนี้เนี่ยมันไม่น่ารักแล้วก็เป็นการทำที่ไม่ดีเอาซะเลยนะครับ เอ เอฟ ซี ก็ควรที่จะมาดูแลจังหวะนี้กันให้ดีแล้วก็มีบทลงโทษกันต่อไปนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีคอมเมนต์ต่างๆนะครับประมาณว่ารูปร่างที่สูงกว่าพวกเขาเนี่ยแต่พฤติกรรมและอันดับของคุณอยู่ใต้เท้าพวกเขาเยอะมากๆเลยนะครับหรือว่าจะเป็นการบอกว่านี่หรือคนมีการศึกษาหรือนี่หรือนักเตะที่มาจากประเทศที่ว่ากันว่าพัฒนาแล้วแต่ว่าการมาเหยียดแล้วก็มาดูถูกความสูงของคนอื่นเนี่ยมันดูไม่น่ารักเลยนะครับก็ต้องถือว่านี่เป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีเลยนะครับแล้วก็หวังว่าทางเมลเบิร์นซิตี้จะมีบทลงโทษกับนักบอลของพวกเขานะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ เอ เอฟ ซี ก็ต้องมาดูแลแล้วก็จัดการเรื่องนี้ให้เด็ดขาดนะครับเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ สำหรับรัสตินกริฟฟินเนี่ยวัย สามสิบสี่ ปีเนี่ยก็เคยมีประสบการณ์ลงแข่งขันมากมายนะครับกับทีมดังอย่างแบล็กเบิร์นโรเวอร์ในศึก The Championship ของอังกฤษนะครับหรือจะเป็นกวางโจว อาร์ เอ็น เอฟ หรือว่าโรด้า เจ ซี ใน ทางลีกฮอลแลนด์นั่นเองนะครับส่วนโปรแกรม แล้วก็สถานการณ์ของทั้งสองทีมนะครับในการลุ้น ในอันดับตารางคะแนน บีจี ปทุมยูไนเต็ดจะพบกับชุนนำดากอนนะครับหาก พวกเขาเอาชนะตัวแทนจากเกาหลีใต้ได้ก็จะคว้าแชมป์กลุ่มแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ได้สำเร็จเป็นปีที่สองนะครับส่วนทางเมลเบิร์นซิตี้ก็ต้องลุ้นนะครับแล้วก็จะเจอใน การพบกันอยู่ ในการพบกับยูไนเต็ดซิตี้นะครับทีมจากลีกฟิลิปปินส์ในเกมนัดต่อไปนะครับก็ต้องให้กำลังใจนะครับสำหรับทาง บีจี ปทุมยูไนเต็ดตัวแทนของประเทศไทยเพื่อผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ให้ได้ส่วน เมลเบิร์นซิตี้ครับการลงเล่นเจอกับยูไนเต็ดซิตี้อาจจะต้องเจอเสียงโห่นะครับจากแฟนบอลชาวไทยแล้วก็แฟนบอล บีจี ปทุมยูไนเต็ดที่คาดว่าจะเข้าไป ส่ง เสียงแล้วก็ให้กำลังใจยูไนเต็ดซิตี้มากเป็นทวีคูณแน่นอนนะครับเชื่อว่าเสียงที่ต้องบอกว่าเป็นกำลังใจให้กับยูไนเต็ดซิตี้น่าจะทำให้เมลเบิร์นซิตี้เนี่ยมีอาการลนลานได้ไม่มากก็น้อยโดยเฉพาะในรายของรอสตินกริฟฟินครับ ส่วนเรื่องต่อมานะครับเป็นเรื่องราวของศึกฟุตบอล เอ เอฟซีแชมเปี้ยนส์ลีกเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเปลี่ยนไปเป็นเรื่องของเจชนาธิปสงกระสินครับหลังจากที่ตอนนี้เขากลายเป็นส่วนเกินของคาวาซากิฟรอนตาเร่ในศึกบอล เอ เอฟซีแชมเปี้ยนส์ลีกในเกมล่าสุดครับหลังจากที่โดนโทรุโอนิกิกุนซือของทีมเมินไม่ส่งรายชื่อลงทำศึกเกมนัดสำคัญนะครับกับอุลซานฮุนไดจากเกาหลีใต้จนทำให้แชมป์เจลีกนะครับแพ้ให้กับบิ๊กทีมจากเกาหลีใต้ไปสามประตูต่อสองครับประเด็นนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจของแฟนบอลชาวไทยและก็แฟนบอลญี่ปุ่นนะครับโดยเฉพาะแฟนบอลของฟรอนตาเร่เองเนี่ยต้องบอกว่าให้การสนับสนุนเจชนาธิปสงกระสินเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ต้องการให้ลงสนามอย่างต่อเนื่องเพราะฟอร์มการเล่นกำลังยอดเยี่ยมเลยนะครับอย่างไรก็ตามในมุมมองของตัวผมเองนะครับผมยังเชื่อว่าเจชนาธิปเนี่ยยังคงมีความสำคัญต่อฟรอนตาเร่อย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าเจก็ต้องใช้เวลาปรับตัวกับทีมอีกนิดหน่อยนะครับแถมการที่เจ้าชมิดครับกองกลางตัวกันของทีมหายเจ็บกลับมาลงช่วยทีมก็ทำให้โอนิกิเนี่ยไว้วางใจชีวิตมากกว่าเจชนาธิปนะครับเพราะว่าพึ่งงานชาวซัมบ้าเนี่ยมีส่วนสำคัญนะครับพาทีมฟอนตาเร่ประสบความสำเร็จในช่วงหลายฤดูกาลที่ผ่านมาด้วยนะครับก็อย่างที่เคยทำคลิปไปนะครับว่าฟอนตาเร่เนี่ยมีแท็กติกการเล่นอันหลากหลายนะครับการที่มีเจอยู่ในทีมเนี่ยก็ทำให้โอนิกิสามารถปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ได้ตามต้องการนะครับแล้วก็เลือกนักเตะลงสนามตามคุณภาพของทีมได้อย่างเหมาะสมนะครับโอนิกิเองก็บอกเองนะครับว่าเจชนาธิปนี่มีความสำคัญกับทีมอยู่แล้วนะครับแต่ว่าการที่สลับหมุนเวียนหรือว่าไม่ส่งเจชนาธิปมีชื่อเนี่ยมันเป็นเรื่องของโควต้าในการส่งลงเล่นในศึกบอล เอ เอฟซีแชมเปี้ยนส์ลีกนั่นเองนะครับก็ทำให้ทางโอนิกิเองเนี่ยไม่สามารถส่งเจชนาธิปลงสนามเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงในศึก ACL ได้ทุกนัดนั่นเองนะครับโดยรวมก็เป็นเรื่องของแท็กติกครับเชื่อว่าหากเจไม่โชคร้ายได้รับบาดเจ็บยาวนะครับเขาจะได้รับโอกาสลงสนามกับคาวาซากิฟรอนตาเร่ในรอบต่อๆไปหรือเกมนัดต่อไปอย่างแน่นอนนะครับรวมไปถึงยังคงเป็นนักเตะคนสำคัญนะครับในการพาฟรอนตาเร่ไล่ล่าความสำเร็จในฟุตบอลเจลีกฤดูกาลนี้ครับ ส่วนแฟนบอลชาวไทยแล้วก็ทุกคนนะครับก็หวังว่าจะให้กำลังใจเจชนาธิปแล้วก็หวังว่าเจจะกลับมาทำผลงานได้ยอดเยี่ยมแล้วก็ยึดตัวจริงแล้วก็ชนะใจโทรุโอนิกิให้ได้ครับส่วนประเด็นสุดท้ายนะครับผมพาไปดูเรื่องของลีโอเชียงรายยูไนเต็ดนะครับหลังจากที่สองเกม หรือสามเกมที่ผ่านมานะครับพวกเขาเนี่ยยังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยนะครับล่าสุดก็เพิ่งเสมอกับวิสเซลโกเบไป ศูนย์ศูนย์ แบบเซอร์ไพรส์เลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเกมแรกพวกเขาโดนถลุงมาถึงหกประตูต่อศูนย์นะครับเกมต่อไป จะเจอกับคิดฉีนะครับที่พวกเขาเพิ่งแพ้มาสู่ประตูต่อหนึ่งในเกมแรกนั่นเองนะครับแต่ว่าเอเมอร์สันเปเรราครับกุนซือของทีมก็ต้องยอมรับนะครับว่าเจองานยากอย่างแน่นอนนะครับโดยเฉพาะคิดฉีเนี่ยเป็นทีมที่เล่นเกมรับได้เหนียวแน่นมากๆนะครับแล้วก็ในช่วงหลังเนี่ยไม่ค่อยพลาดพลั้งแพ้ให้กับทีมจากประเทศไทยในการแข่งขันในฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ที่เป็นทางการนะครับ นอกจากนี้ครับทางลีโอเชียงรายเองก็มีปัญหาเรื่องการจัดทัพโดยเฉพาะเรื่องโควต้านักเตะต่างชาติครับเพราะว่าฟิลิเป้อโมริมเนี่ยยังไม่ฟิตนะครับแล้วก็ต้องฝากความหวังไว้ที่เกตเตอร์สันกองหน้าเพียงคนเดียวของพวกเขาซึ่งต้องบอกว่าเกตเตอร์สันเนี่ยเจองานหนักนะครับแล้วก็มีตัวเลือกน้อยเนี่ยก็ทำให้เขาเป็นตัวความหวังของทีมแล้วก็การที่มีความโดดเดี่ยวแล้วก็แทคติกการเล่นเนี่ยเน้นเกมรับทำให้เขาค่อนข้างที่โดดเดี่ยวแล้วก็ไม่สามารถแผลงฤทธิ์ได้ตามต้องการนะครับก็หวังว่าเกมกับคิดฉีนะครับทีมจะรวมใจแล้วก็สู้กันอีกยกนะครับแล้วก็ปลดล็อกเอาชนะ คิดฉีได้ตามเป้าหมายที่วางไว้แล้วก็จะทำให้พวกเขาคว้าชัยชนะ เกมแรกนะครับในศึกบอล เอเอฟซีแชมเปี้ยนส์ลีกในซีซั่นนี้แล้วก็ที่สำคัญครับหวังเหลือเกินนะครับที่จะเห็นนักเตะของพวกเขา ลีโอเชียงรายนะครับทำประตูได้สักทีครับในศึกฟุตบอล เอเอฟซีแชมเปี้ยนส์ลีกเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคลำเป้าไม่เจอเลยนะครับเป็นทีมเป้าสะอาดเลยครับสามเกมไม่สามารถ ยิงประตูคู่แข่งได้เลยนะครับก็ให้กำลังใจตัวแทนจากประเทศไทย
สร้างผลงานให้ดีต่อไปให้ได้อีกครั้ง นี่ก็เป็นเรื่องราวของคุยแป๊บเรื่องวอลใน อี พี นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ตัวผมด้วยครับ